อรุณสวัสดิ์ยามเช้าตรู่จ้าพี่น้อง มื้อนี้เป็นเช้าตรู่เป็นเช้าของวันพระจ้า แม่พรรณีก็มาวัดตะเช้าเนาะค่ะเนาะแต่งของแล้วก็เลย มาตะเช้าค่ะ อันนี้พี่น้องเพิ่นเอาข้าวมาตากที่ค่ะเนี่ย ตากข้าว ฤดูเก็บเกี่ยวกับประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง ตากข้าวในวัดเดินหนองคูหนองค่ะ ดูค่ะมีตะเข่า เต็มค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศดีดีค่ะบรรยากาศในวัดยามมื้อเช้า อันนั้นเพื่อนเอาร้านจองไว้ที่ค่ะนะมุ้งเขียว ร้านผ่าเขียวค่ะ ผ่ามุ้ง จองไว้ ดีค่ะที่นี้อัน เดินวัดร้านวัด รองรับค่ะสถานที่ตากข้าว อันนั้นกะเดินหนองแวงสนามฟุตบอลค่ะ เดินหนองแวงสนามฟุตบอลแล้วก็คูหนองแวงค่ะอ้อมหนองล่องคล่องค่ะพี่น้อง อ้อมหนองล่องคล่อง ไป ศาลาศาลา จักน้อยหลวงพ่อก็ตีกลองค่ะหลวงพ่อมีสองรูปค่ะ มีสองรูป ค่ะยังไม่มีคนมาดอกค่ะ แม่พรรณีมาก่อนหมู่ แม่พรรณีก็ ชม ชมบรรยากาศ รับบรรยากาศเย็นๆยามมื้อเช้าค่ะแต่บ่ถึงกับหนาวค่ะพี่น้อง บ่ถึงกับหนาว พุ่นตากข้าวเต็มหมด อันนี้สงสัยจะเกี่ยวมื้อนี้หรอวะเนี่ย เห็นตะล้านเอาล้านมาจองไว้นะ จองกันพุ่นเด้ค่ะพี่น้อง จองไว้พุ่นเด้ถ้าบ่จองไว้ก็บ่มีหม่องตาก บางเที่ยจองไว้แล้วก็เลิกของกันออกก็ผิดกันค่ะ ผิดกัน งมส้มเซลเด้ค่ะหลวงพ่อตีกลองแล้วค่ะ หลวงพ่อท่านตีกลองแล้ว ค่ะ ตีกลองเป็นสัญญาณค่ะ ว่ามื้อนี้เป็นวันพระ บางคนก็หลงก็ลืมเนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ประทันมาก็แต่งทันค่ะ แต่งให้แต่งทันถ้าได้ยินเสียงกลอง แต่ว่าแม่พรรณีรู้ล่วงหน้าแล้วค่ะ ว่าเป็นมื้อนี้แม่พรรณีก็เตรียมของตาเช้าค่ะ เตรียมของตาเช้า บางคนเพิ่นก็หลงลืมก็มีได้ยินเสียงกลองจังค่อยคิดพ้อว่า โอ้วันพระด้วยมื้อเนี่ยเพราะว่าเด้ค่ะ ฟ้าว นี่ประตูโค้งฝั่งตะเวนตกค่ะ ออกประตูโค้งไปนี่ก็เป็นสนามฟุตบอลค่ะ เป็นลานตากข้าวอีกค่ะ นี่ก็เป็นเดินวัดค่ะพี่น้อง เป็นเดินวัดค่ะ แม่พรรณีก็จะขึ้นถึงศาลาเนาะค่ะเนาะ เสียงกลองกลองนี่กะ บางท้องบางพื้นที่ก็บ่คือกันเด้ค่ะ บางพื้นที่บางจังหวัดเพิ่นก็มีกลองมีระฆังมีหยังเพิ่นตีตีพร้อมกันเลยนะคะ เป็นจังหวะจะโค้นของเพิ่น แต่ว่าทางบ้านแม่พรรณีก็ตีจังซี่มาแต่ใดเท่าใดค่ะ ตีเป็นจังหวะธรรมดาจังซี่แต่ใดค่ะ ปกติ แบบนี้มาแต่ใดเนาะค่ะ พี่น้อง ขึ้นศาลาค่ะ ขึ้นศาลาขึ้นศาลา จักหน่อยก็ พี่น้องก็ทยอยมาแล้ว นี่ค่ะ นะคะเปิดประตูศาลา เปิดประตูศาลา มีคนมาก่อนละ แม่พรรณีว่าแม่พรรณีมาเช้าหมู่เพิ่นก็ยังมาเช้าก่อนอีกค่ะ พี่น้อง ใจจดใจจ่อเนาะค่ะ ว่าเป็นวันพระก็ได้ อ้อมป้าว่าป้ามาแต่เช้าแล้วยังมีผู้มาก่อนอีกดีอยู่ซั่นดอก <laughs> ดีอยู่เว้ยมีพี่น้องมาก่อนแล้ว ยังยันว่ามาผู้เดียวอยู่ <laughs> แต่ก็บ่มีหยังดอกมาผู้เดียวก็ได้ บ่เห็นอันใดบ่มีอันใด บ่มีผีหลอกดอก ทั้งนั้นค่ะแต่งผ้าเข่า ยายสวัสดีจ้า <laughs> แม่ยายกะโอ้สุขภาพแข็งแรง มาวัดดีดีค่ะ แม่นิสาคุณแม่นิสาสมพงษ์ค่ะ ท่านไปอยู่เยอรมันโอ้ยจนว่าเพิ่งกลับมาอยู่บ้านค่ะ ไปอยู่ต่างประเทศตั้งว่าเป็นสี่สิบห้าสิบปีค่ะ เพิ่งกลับมาอยู่บ้านเฮาค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่ติดตามชมช่องแม่พรรณีพาชม ขอบคุณหลายๆได้บุญน้ำกันค่ะพี่น้องขอให้บุญรักษาคุ้มพระคุ้มครองเทวดาปกป้องเด้อให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงทุกท่านทุกคนเจริญรุ่งเรืองเฮงๆรวยๆค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ